เช็คข่าวด่วนเลยนะคะ รัฐแจกเงินคนละ 1,000 บาทเป็นโบนัสของขวัญปีใหม่ในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข่าวนี้จริงหรือไม่ บุ๋มสรุปคลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะเราจะมาพูดถึงของขวัญปีใหม่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนกันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีข่าวออกมานะ มีชาวเน็ตเนี่ยแชร์กันเยอะมากเลยนะคะ ว่ารัฐแจกเงินโบนัส 1,000 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ล่าสุดกรมบัญชีกลางได้ตอบแล้วนะ แต่ก่อนไปรับชม บุ๋มก็อยากขอกำลังใจใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ซึ่งตามที่ได้มีคลิปวิดีโอในสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ในเรื่องของประเด็นรัฐแจกเงินปีใหม่ 1,000 บาทสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนค่ะ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ ก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังนะคะ พบว่าข้อความที่ปรากฏดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จนั่นเองนะคะบ่ได้ออกจากเพจจากช่องฉันเด้อค่ะเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อนี่ไม่มีแน่นอนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะว่ามันเป็นแบบไหนนะ จากคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ ระบุว่ารัฐบาลแจกของขวัญปีใหม่ให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนด้วยการแจกเงิน 1,000 บาทนั้นนะคะ ทางกรมบัญชีกลางก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าปัจจุบันรัฐบาลยังไม่มีนโยบายและยังไม่มีการพิจารณาถึงเรื่องดังกล่าวนะคะ จึงขอให้ประชาชนนะคะอย่าหลงเชื่อค่ะ หรือทำการลงทะเบียนเพื่อรับเงินใดๆนะคะ เพราะอาจจะเป็นลิงก์ปลอมที่มิจฉาชีพนั้นสร้างขึ้นมาเพื่อขโมยเงินหรือขโมยข้อมูลส่วนตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นขอให้ประชาชนเนี่ยอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดและขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางได้ถูกต้อง หากมีข้อมูลสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ให้โทรไปที่ call center กรมบัญชีกลางค่ะ 022706400 ในวันและเวลาราชการนะคะ และบทสรุปในเรื่องนี้นะคะ ก็คือปัจจุบันรัฐบาลยังไม่มีนโยบายแจกเงินนะคะ และยังไม่มีการพิจารณาถึงเรื่องเงินแจก 1,000 บาท รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับของขวัญปีใหม่ ให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนค่ะก็จะยังใช้ได้นะคะในเดือนธันวาคมจนถึงมกราคมนะคะ คือค่าอุปโภคบริโภค 200-300 นะคะ ค่ารถโดยสารต่างๆนะคะ 500 บาท แล้วก็ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะคะ ครัวเรือนละไม่เกิน 315 บาทค่ะ แล้วก็เงินผู้พิการนะคะ 200 บาท มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะคะ ซึ่งใครนะคะที่พบเจอก็ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ เผื่อเขาแบบให้กรอกข้อมูลนู่นนี่นั่นเพื่อรับเงินก็อย่าไปหลงเชื่อกันนะ โอเคค่ะ ก็ออกมาเตือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับพี่ป้าน้าอาคนอื่นๆ ได้รับทราบกันด้วยนะว่า ตอนนี้ยังไม่มีการเติมเงินหรือว่าแจกเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บุ๋มฝากไปเพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบนำมาแจ้งให้กับพี่ป้าน้าอาได้รับทราบกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ